ดีเจอ้อมค่ะ อยากอกหักกับเธอนะคะห้าโมงเย็นอีก ยี่สิบ นาทีกำลังจะ ยี่สิบเอ็ด ใกล้เวลาเลิกงานไปทุกทีสำหรับใครที่จดจ้องกับการฉันจะออกจากออฟฟิศฉันจะออกจากออฟฟิศอีกเพียงแค่ไม่นานค่ะ แต่ออกไปถามว่าเจออะไร ถ้าคุณออกไปแถวแยกเกษตร บอกเลยคำเดียวว่าติด แยกรัชโยธินเสนานิคมเกษตรท้ายสะสมถึงเซ็นทรัลลาดพร้าว อันนี้คือการอัปเดตเมื่อ สิบแปด นาทีที่แล้วจากสวพเก้าหนึ่งอ้อมก็ไปเข้าไปชะโงกดูของเขามานิดนึงว่าอาจะบอกคุณผู้ฟังว่าไปเส้นไหนดี ไม่รู้จะบอกให้ไปเส้นไหนดี เส้นนี้ก็ติด เส้นนั้นก็ติด ติดจนชินกันไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนออกจากออฟฟิศดูแลตัวเองให้ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นดื่มน้ำเข้าห้องน้ำเช็ครถของคุณให้เรียบร้อยแวะเติมน้ำมันในบางทีและถ้าเกิดว่าใครที่ใช้รถสาธารณะ ก็ลองดูเวลาที่มันโอเค แต่บางทีหลายคนเลือกที่จะเดินนะ ถ้าฝนไม่ตกเดินบางทีไกลได้เร็วกว่า รถที่ติดในบางพื้นที่แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ ก็อย่าเดินไปเล่นโทรศัพท์ไปเพราะถนนเราไม่ได้เรียบขนาดนั้นต่อให้ถนนเราเรียบอ่ะเรายังไม่ควรเดินไปเล่นไปเลยเพราะเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆทาง มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเหมือนวันนี้ถ้าอ้อมเห็นข่าวคุณผู้ฟังได้ดูคลิปอันหนึ่งไหมอะคะคือ เขาขับรถตามถนนตามเลนของเขาปกติ แล้วมีรถสวนมาปิดไฟข้างหน้า ตอนกลางคืนนะ ปิดไฟข้างหน้า แต่ปัญหาคือสวนมาในเลนเขาอะ เลนที่เราขับไปอะ มีรถสวนมาปะทะ ดับไฟหน้าใส่และชน คือบางครั้งอะ อุบัติเหตุระวังให้ตายถ้าอีกคนหนึ่งมันประมาทอะบางทีมันก็ไม่รู้จะยังไงแต่สิ่งที่น่าสนใจคือกฎหมายเมืองไทยพอมันเกิดอะไรขึ้นหลายครั้งเราจะได้ยินคำว่าประมาทร่วม และคนที่ขับทางตรงอยู่อะมันระวังสุดใจแล้วคุณผู้ฟัง แล้วจะต้องไปเจอคนที่ประมาทที่สุด ร่วมตรงไหนเบรกอะไรทันก่อนน่ะ ไอคนที่ผิดมาขนาดนั้นมันจะหยุดได้ก็ต่อเมื่อมีคนไปปะทะ หรือเขาไปปะทะอะไรอ่ะนั่นแหละค่ะบางทีมันก็น่าเห็นใจคนที่ใช้รถใช้ถนนคนที่ไม่ได้ผิด เฝ้าระวังอย่างเต็มที่แล้ว แต่เจอคนที่ผิดแล้วเจอคำว่าประมาทร่วมมันก็ท้ออยู่เหมือนกันเป็นกำลังใจให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนในตอนนี้นะคะ อ่ะก็ฝากกันไว้นะคะ อันนั้นก็เรื่องหนึ่งถามว่ามีเรื่องอื่นให้รู้สึกดีไหมอ่ะอีกนิดนึงทะลุเข้ารอบแปดคนไปแล้วนะคะสำหรับ นักชกของไทยค่ะคุณจุฑามาศนะคะก็ห้าต่อศูนย์เสียง ก็เข้ารอบชิงทองแดงสำหรับกีฬาชกมวยหญิงนะคะติดตามกันส่วนอีกเรื่องหนึ่งเริ่มต้นเดือนก็ติดตามเรื่องนี้ค่ะกับเงินฝากค่ะคุณผู้ฟังเงินฝากดอกเบี้ยสูงแบบจัดเต็มออมสินจัดให้กับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบเอ็ดเดือนรับอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยเมื่อฝากครบสิบเอ็ดเดือนเพียงเปิดบัญชีขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะคะฝากได้ทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลสำหรับบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีฝากกันได้เลยที่ธนาคารออมสินทุกสาขาตั้งแต่วันนี้นะคะหนึ่งสิงหาไปจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้หรือจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า นะคะ หรือว่าไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขา เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เงินออมมั่นคง ออมกับธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ ขอบคุณทุกๆข้อความที่ส่งเข้ามานะคะ บอกว่า ถูกสี่หก ถูกสี่หก บางคนบอกว่ายังไม่ได้ฟังรายการนะคะ ยุ่งอยู่แต่ส่งมาขอบคุณก่อน อ่า แต่ก็แปลกมีบางคนส่งมา งวดนี้เป็นชนกลุ่มใหญ่ค่ะ ไม่ถูก และไอ้งวดที่ฉันไม่ได้พูดอะไร ฉันพูดเพ้อเพ้อเธอเอาไปตีถูกอยู่เดียวๆแต่เธอทำได้ยังไงก่อน ไอ้งวดนี้ฉันบอกตรงๆโดยบังเอิญที่ฉันฝัน เธอพลาดไป แต่อย่างน้อยยังมีเรื่องดีให้คุณผู้ฟังดีใจวันนี้กดบัตรพี่เบิร์ดได้ดีใจด้วยนะคะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เครื่องประดับใส่แล้วปัง ต้องอวตาร เริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus พักแป๊บ สูตรเป๊ปยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิลสดชื่น หอมอโรมาติก อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่ กับคอนเน่ ห้า รสชาติ ยูนิฟออยูนิอร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และน้ำตาลพร้าว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราว
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ก็เป็นเรื่องของการคบแฟนที่คบกันมา สิบเอ็ด ปี เป็นแฟนคนแรก ก็ต่อสู้ฟันฝ่าอะไรกันมา และยังคงต้องต่อสู้กันอยู่นะ ปัจจุบันนี้เจอกับอะไรบ้างนะคะ ความเชื่อใจใดๆที่เกิดขึ้นกับคนคนหนึ่ง มันสร้างได้ยากหรือสร้างได้ง่ายของแต่ละคู่ ไปติดตามได้นะคะ เมื่อคืนนี้ค่ะกับ สาม ดีเจ ของเรานะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันปกติ สามทุ่มถึง ห้าทุ่ม ศูนย์สอง หกหกห้า แปดสามเจ็ดสาม มีอะไรโทรไว้นะคะ เผื่อวันหนึ่ง เฮ้ย อ่ะ เบอร์เนี้ย ไม่ไหวจริงโทรมาหาพี่ดีเจจัดการได้เลยนะคะ ติดตามกันทุกคืนวันพุธกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม เครื่องประดับใส่แล้วปังต้องอวตาร เริ่มเจ็บคอ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus พักแป๊บ สูตรเป๊ป ยาดมเปปเปอร์มินต์ฟิล สดชื่นหอมอโรมาติก อร่อยทุกที่ที่มีคอนเน่กับคอนเน่ห้ารสชาติ ยูนิฟ All You Need อร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง น้ำตาลพร้าว น้ำตาลทรายขาว น้ำตาลอ้อยธรรมชาติตราพราวค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
เตรียมส่งคุณผู้ฟังกลับบ้านนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านด้วยความสะดวกสบายเท่าที่จะทำได้ในส่วนของเรานะคะ และจะได้กลับไปพักผ่อน เพราะดูทรงแล้ววันนี้ไม่รู้มันเกี่ยวกับวันที่หนึ่งเงินเดือนออกหรอหรือยังไง เขาบอกว่า ติดอยู่ในสุขุมวิทซอยสามสิบหกนะคะ สุขุมวิทสามสิบหก หนึ่งชั่วโมง กว่าจะได้เลี้ยวออกถนนใหญ่คือถนนสุขุมวิทอะ ส่วนตัดไปที่ในส่วนของทางด่วนขั้นที่หนึ่ง เรียกได้ว่า จ่ายค่าทางด่วนกันคุ้ม ถามว่าคุ้มคืออะไร ได้ใช้พื้นที่บนทางด่วน แต่จริงๆทางด่วนคือพื้นที่ที่เราควรจะใช้น้อย ใช้เวลาตรงนั้นน้อยถูกไหมคะ แต่กลายเป็นว่าเราได้จ่ายเงินใช้พื้นที่ตรงนั้นนานยังก็ที่จะลดนะคะ ถูกกว่าที่จะลดห้างอีกตอนนี้นะคะ ห้าสิบบาทติดนานเหลือเกิน ขอให้ทุกคนโชคดี หายใจล่มๆ โล่งๆ ขอให้ฝนไม่ตกตอนที่คุณยังไม่ถึงบ้านก็แล้วกันนะคะ พรุ่งนี้เจอกันค่ะ เดี๋ยวเปิดเพลงที่ตกค้างเอาไว้ ถ้ายังไม่หมดขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ
เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจตามติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหนรักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็นที่รักในใจไม่มีเธอคงคิดตรอมใจฉันสัญญาจะไม่ไปไหนขอเพียงเธอเข้ามานั่งในดวงใจ โปรดส่งยิ้มมาสักหน่อยช่วยบอกรักฉันบ่อยๆวอนเธอจงอย่าจืดจางใจคงบางถ้าขาดเธอหากแม้นวันใดที่ไม่มีกันคงช้ำ